สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราสิมา ทดลองใช้มีดสองคมกันนะครับ เป็นมีดสองคมสแตนเลส เอาไว้สำหรับปอกสับฝาน บักหุ่งหรือว่าผลไม้ต่างๆได้ครับ เพราะว่าโดยส่วนตัวผมแล้วเนี่ยก็มักกินส้มตำคือกัน ก็เลยสรรหามีดที่ว่า มันใช้งานง่ายจั่งซี้นะ ส้มตำเนี่ยถ้าเราใช้เส้นขูดนี่มัน ผมว่ามันบ่เข้าเครื่องแหม เราต้องใช้มีดสับฝานเนาะครับ มันก็แซ่บ น้ำปลาแดกแซ่บบ่พอนี่ เส้นนี่ก็สำคัญเด้พี่น้อง นี่สิมีทั้งหมดสี่เล่ม อันนี้ก็เป็นเล่มใหญ่สุดครับ นี่สิมีหัวน็อตที่สิเราถอดออกได้ครับ นี่ ถอดออกมารับได้ครับ ความยาวสิอยู่ ยี่สิบหกเซนนะครับ จาก จากปลายมีดจนถึงด้ามมีดยี่สิบหกเซน แล้วก็ ความหนาของมีดสิอยู่สองมิลครับ สองมิล นะครับ ความหนา ตัวนี้ก็ถือว่า น้ำหนักกำลังดีเลย แต่ว่าถ้าผู้หญิงนี่ก็สิ หนักแน่หน่อย เหมาะสำหรับผู้ชาย นะครับ มาเล่มที่สองครับ เล่มที่สองความยาวสิอยู่ ยี่สิบห้าเซนนะครับ เป็นสแตนเลสคือกัน แต่ว่าสิบางลงมาอีกนิดนึง ความหนาของตัวมีดสิอยู่ หนึ่งจุดห้ามิลครับ นะครับ แต่ว่าเราบ่สามารถถอดออก ได้เลยครับ หัวน็อตนี่ เขายิงตายไปแล้วนะครับ แต่ว่าก็คม คมคักขนาดว่า มาตัวที่สามครับ ตัวที่สาม วัดจากปลายมีดนี่ นี่ปลายสุดเลยจนถึงด้ามมีดสิอยู่ยี่สิบหกเซนครับ นะครับ สิบางลงมาอีกนิดนึง ผมว่าความหนาสิน่า น่าจะอยู่ประมาณ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสอง มิล หม้องยักษ์ๆนี่เราเอาไว้ถ้าขูดเกล็ดปลาได้เลยครับ ตอนที่ส่วนของตรงนี้นี่ เอาไว้เปิดฝาขวดได้ เอ๊ะ หม้องแหลมๆนี่มันเฮ็ดมาไว้เฮ็ดหยังนี่ ก็บ่เข้าใจคือกัน นะครับ แต่ว่าคม มีด มีดคมอีหลี มาตัวที่สี่ครับ อันนี้ ตัวที่สี่ตัวน้อยสุดเลย ความยาวอยู่สิบเก้าเซนครับ เพราะว่าผมวัดเบิ่งแล้ว ไม่มีดคม แต่ว่าน้ำหนักเบา ผมว่ามันคือสิบ่เหมาะสำหรับสับตัวเนี้ย น่าจะไว้ปอกเปียกปอกหยังได้ นะครับ เดี๋ยวเราสิมาลองใส่กันเบิ่งเนาะครับ ว่า เล่มใดสิใช้งานดีกว่ากัน เดี๋ยวครับมาเบิ่งกันเลย เดี๋ยวเราสิเอาเล่มน้อยมาฝานเปียกมันก่อนนะครับนี่ อันนี้คมเหมือนกันนะครับสแตนเลสนะครับนี่ ความยาวจากปลายมีดถึงด้าม ยี่สิบสองเซน เดี๋ยวสิมาลองฝานเปียกมันครับ ตำบักหุ่งเนี่ย เราต้องฝานเอาครับหวานก็แซ่บ ซุมื้อนี้นี่มีแต่ใส่แบบขูดเอา เดี๋ยวสิมาลองทดสอบเบิ่งว่า แต่ละขนาดแต่ละอย่างนี่ เส้นสิต่างกันแบบใด แต่ว่าโดยส่วนตัวผมแล้วนี่ สิมัก แบบ สับฝานเอาใช้มีดสองคมครับ นี่ครับคมขนาดนี้ ครับ เป็นไงพี่น้องคมจ้ะนี่ หลังจากที่เราฝานเปียกเรียบร้อยครับ วันนี้เราสิมาลองสับฝานลองมึงครับ โดยผมสิใช้มีดเล่มนี้ก่อนครับ นี่นะครับ สิมีอยู่ทั้งหมดสี่เล่มสำหรับมีดสองคม แต่ว่าผมสิใช้ตัวนี้มันก่อนได้ ว่าเส้นมันสิออกมาประมาณใด ครับเดี๋ยวมาเบิ่งกัน อืมคมดีขนาดครับ ครับ นี่ครับ เส้นประมาณนี้ แต่ว่าผมสิสับบ่ค่อยเป็นปานใด มักกินแต่ว่าสับบ่เป็น ถ้าผู้เพิ่นใช้ งานเป็นแท้ๆเนี่ยเพิ่นสิสับงามกว่าผมนี่ครับ ก็ถือว่าโอเคมีดคมอีหลี บัดทีนี้เราสิมาลองตัวนี้แล้วบัดนี้ครับ ตัวนี้ มันสิต่างกันกับตรงนี้ตรงแค่ปลายแต่ว่า โครงสร้างของมีดใบมีดตัวเนี้ย มันสิแข็งแรงกว่าตัวนี้ตามที่ผมเบิ่ง เดี๋ยวเรามาเบิ่งความคมของมัน ป๊าดคมดีขนาดครับมึง เอาล่ะ มึงสับครับ พี่น้อง โอเคมากเลยเหลี่ยมเนี่ย นี่ วันนี้ เราสิมาลอง เหลี่ยมใหญ่ได้บัดเนี่ย ครับ เหลี่ยมใหญ่อันนี้ก็คมเหมือนกัน หลังจากที่ทดลองใช้งานเบิ่งแล้วครับ ตัวแรกเลยคือตัวใหญ่สุดนี่ผมว่า ผมว่ามันเป็นจั่งใดบ่ ใบมีดนี่คมอยู่ครับยอมรับว่าคมเลยแต่ว่า แต่ว่าเวลาเราสับนี่ รู้สึกว่าเส้นมันนี่สิเป็นแบบเวลาเราสับปานออกมาแล้วเส้นมันสิเป็นแบบ จับหยาบแหน่หน่อย เอาไว้คือว่าเส้น เส้นมัน มันบ่ค่อยงามแหม แต่ว่าข้อดีของมันนี่คือว่า เราสามารถถอดถอดถอดใบมีดออกมาลับได้ครับ แต่ว่าคมนี่คมคมอีหลี ผมว่ามันเหมาะสำหรับที่ว่า เอาไปปอกพวกเปลือกบักนัดเปลือกสับปะรดจั่งซี้แหม หรือว่าปอกอ้อยปอกหยังนี่ แต่ว่าแข็งแรงครับ ข้อดีของมันแข็งแรงมากมากเลย นะครับ แล้วก็มาตัวที่สองนี่ครับ สำหรับตัวนี้ ในบรรดาสี่ตัวนี่ผมสิมัก ผมสิมักตัวนี้สุดเลย เพราะว่า น้ำหนักกำลังดีเลย นะครับแล้วก็ใบมีดคมครับ นี่ครับใบมีด แต่ว่าข้อเสียคือว่าเราถอดลับบ่ได้ ถึงว่าเราถอดลับบ่ได้นี่คือว่าเราก็ใช้ไอ้สไบเบอร์ละเอียดเนี่ยถูไปถูมาได้นะครับเนี่ย บ่เป็นปัญหาไม่ใช่ปัญหา นะครับ มาตัวที่สามตัวที่สามเนี่ยมันสิบางลงมาหน่อยนึงแต่ว่านี่คมครับแต่ว่าน้ำหนักนี่สิเบาเวลาเราลงน้ำหนักมันมัน เวลาเราลงน้ำหนักสับนี่มันค่อนข้างสิ สู้ตัวนี้บ่ได้ แต่ว่าคมนี่ เรื่องคมนี่ใช้ได้แน่นอนรับประกันเลย แล้วก็มาตัวน้อย ตัวน้อยผมว่าเหมาะสำหรับปอกเปลือกนะแต่ว่าใบมีดคมอยู่ นะครับ ตัวน้อย ความยาวสิบเก้าเซน ครับ สรุปแล้วคือว่าผมมักตัวนี้สุดเลยครับนี่ อันนี้โดยส่วนตัวเด้ แต่ว่ามันก็คมเบิดทุกตัวแหละครับ ทั้งหมดสี่ตัวนี่คมเบิดทุกเบิดทุกตัว แล้วแต่ว่าผู้ใดสิมักแบบใดก็ต้องเอาไปลองใช้เบิ่งครับ ครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ